วันพุธที่ ยี่สิบแปด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบแปดนาฬิกาสองนาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จออกพร้อมด้วยเจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณี ณ พระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต พระราชทานพระบรมราชวโรกาส ให้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัชร มหาวัชรราชธิดา องค์ประธานกรรมการ พร้อมคณะกรรมการโครงการราชทัณฑ์ปันสุข ทำความดีเพื่อชาติ ศาสน์ กษัตริย์ นำนายแพทย์เกียรติภูมิวงศ์รจิต ปลัดกระทรวงสาธารณสุข นายอายุสินธพันธ์ อธิบดีกรมราชทัณฑ์ เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท รับพระราชทานเครื่องมือ และครุภัณฑ์ทางการแพทย์ และทอดพระเนตรนิทรรศการเปิดโครงการราชทัณฑ์ปันสุข ทำความดีเพื่อชาติ ศาสน์ กษัตริย์ ระยะที่สอง ผลการดำเนินงานโครงการราชทัณฑ์ปันสุข เครื่องมือและครุภัณฑ์ทางการแพทย์พระราชทานระยะที่สอง